กูมาช่วยแล้ว
เอาไงดีวะ
ปากูวิ่งเปิดฟ้าเรียงแล้ว น็อกหนึ่ง
บนบ้านเราเอาดิ
น็อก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  หน้าบ้านน็อกหนึ่ง
ฟ้าเรียงสมองยัดเลย
น็อกหนึ่ง
เดี๋ยวไปดิ
หลบได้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 
นุ่นไปสั่งสอนลูกพี่ด้วยนะว่ากระโดดเท้ามังกีเขาต้องให้เอาจริง รออะไรนะ
<laughs> รอเลยครับ เฮ้ยหน้าเรา
ใช่ระวังหลังเข้า
หน้ากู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  ตาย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 
ม
มีสองตี้นะเราไปลงเศรษฐีเลยก็ได้มัน
ีสองตี
เฮ้ยมีโอ้โห
ลงด้านหลัง
ไอ้เชี่ยสามตีมึงออกเถอะ
ออก
ไม่เศรษฐีมีเหรอเศรษฐีไม่มี
ไม่ สามตี้เชี่ยที่ลงอ่ะ
แต่กูไม่เห็นเศรษฐีไง
อ้าวไอ้เหี้ยลบกูบักกูตายดิอย่างเงี้ย
ตายตายตินตาย
ชัดเลย
โอ้โหพี่ลงแหล่งเลยอ่ะพี่ดิ
ไอ้เหี้ยมึงขับรถตินหนีแล้วไปขับรถไปรับตินออกกัน ไม่คุ้มอ่ะ
แป๊บหนึ่งดิ หนึ่ง
พี่ต้องออกอ่ะพี่ดิพี่ไม่รอดอ่ะสามตี้อ่ะแถวพี่หมดเลย
แป๊บหนึ่งเอิญ
ไอ้เหี้ยตินออกไม่ได้แล้ว
กูออกไม่ได้
กูมาช่วยแล้ว
เอาไงดีวะ
ปากูวิ่งเปิดฟ้าเรียงแล้ว ฟ้าเรียงเจ็บฟ้าเรียงเหลืออีกดอกเดียว
แนบได้อยู่ไม่ต้องรีบ
เหี้ยฟ้าเรียงสองตัวป่ะ
แนบไปเลยแนบไปเลยปล่อยเลย
เจ็บแล้วพี่ไม่ทันแล้วพี่อยู่กับแหลมด้วยกันแล้วเนี่ยมาแล้วเราช่วยกันบูแล้ว
บนบ้านเราตัวหนึ่งด้านนอกสองตัว หนึ่ง
บนบ้านเรามีนะพี่ติ๊ก
ไปนึงกูโดนอีกตัวหนึ่ง
กันโดน พี่โดนไหน
ต้องช่วยดีก่อน
เอาดิ
น็อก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 
มาเก็ตดิ
ไอ้นี่มามาเก็ตมา
น้อยหนึ่ง
เดินดิเดินดิ
เหลือบ้านนี้ปะ เหลือบ้านนี้ไอเอิญมา
เดี๋ยวข้างบน ใจเย็นดิใจเย็นใจเย็น
รออยู่รออยู่รออยู่
เฮ้ย อ้า
พี่แบบจะโดนไหนนะ
ตายตายตายเหลือฟ้าเลี้ยงเหลือฟ้าเลี้ยง
แม่คุกกี้กูยังชอบเลย นี่มันพวกไคลี่ปะวะไอ้เหี้ย
สโมองให้ละ
ใช่ตีแม่บ้าน
หน้าบ้านน็อกหนึ่ง
มาเรียง ไปตีเดี๋ยวสมองให้แป๊บนึง
แต่ให้อยู่แต่อยู่สโมองเพิ่มอ่ะ
สมองยัดเลย
น็อกหนึ่ง
ตรงไหนดิ
กูกลับเข้ากลางนะเอิญ
ฟ้าเรียงอ่ะ
ใช่ฟ้าเลี้ยงสองตัว
กูกลับเข้ากลางกูกลับเข้ากลาง เข้าหัวหนึ่งหลังบ้าน
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
อุ้ยเอากูโดนจากหัวใจ
เฮ้ยหลัง
หลบได้หลบได้หลบได้
สมองไปให้อยู่พี่ดิ
หลบได้หลบได้หลบได้
นี่เดี๋ยวกูเนตเข้าห้องใหญ่มึงปาห้องเล็ก
กูเนตไปละ มันเหลือตัวเดียวโอ้ยเชี่ยกูน็อกว่ะ มันเหลือ มันน็อกปะกูไม่รู้ว่าแต่กูน็อก กูปาไฟไม่โดนเฉย มันมาแล้ว
เอามาดิขึ้นไป
กูเดินมาเติมอยู่
มาเล่นก่อนเอิญ
นี่กูต้องเล่นก่อนวะ
เฮ้ยอ๋อ
บ้านน็อก
ก็อยู่บ้าน
กูแตะได้ไปนิดดึงก่อนดิดึงก่อนนะ
Marked a location.
น็อกสอง
มันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว
ผมแตะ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 
เหลือตัวไกลเหลือตัวไกลเหลือตัวไกล
ไม่มันมีสามตัวมันมีสามตัวตินบ้านนั้นน่ะมีสามตัว
ตัวไกลตรงไหนพี่
ไอ้เหี้ยอยู่บนบ้านกูอีกตัวนึงชุบแล้ว
ใช่ใช่มันมีสามตัว
โดนบ้านใช่
เดี๋ยวกูคอมให้
ไม่ต้องใจเย็นไม่ดีผมนี่ น่าอยู่ได้แค่ห้องเล็ก
เนี่ยรู้
ห้องเล็กห้องเล็ก ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก
ห้องเล็กน็อก
หมด
โอเค
เอาไปเก็บเลยนะคีรีเนี่ยเอาไปเก็บเลยนะ
เดี๋ยวฟ้าเรียงดันมาอีกนะ ฟ้าเรียงดันมาฟ้าเรียงดันมาถอย
โอเคโอเค
ไอตัวงูพิษเนี่ยเอาไปเก็บเลยนะ
กูรอรับล่างให้
เขาเรียกดันมาวะ
กูรอรับล่างให้
เหมือนรั้วบ้านตัวหนึ่งปะ
ไม่ชัวร์ว่ะ
ไปรั้วบ้านสองตัว รั้วไก่ซาก
โอ้ยเฮียกูโดนไกลๆยิง
ไปวิ่งเข้าบ้านเล็กมาตัวหนึ่ง
มียา
พันยาอยู่ ดีตายที่
เจ็บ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  ไอ้นี่เจ็บไอ้รถพาก็เจ็บ
ตรงไหน กลับแล้วรถกลับ
ชัวร์นะ
ยังอยู่กลับมาแล้วอยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านหลังกำแพง
เจ็บอีกหนึ่งเจ็บอีกหนึ่ง กูเล่นด้านนอกฮะ
น็อกหนึ่ง มันกลับมาแล้วมึงชิดบ้านได้มึงชิดบ้านไม่มีระเบียงได้มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ ริมรั้วตรงนี้
Watch out!
ตัว
น้องอีกหนึ่ง
น็อกสองปะ
ใช่
แล้วก็เหลือชั้นสอง เหลือชั้นสองตรงประตู น็อกน็อกน็อกประตูน็อก
น็อก เดิน
เดินอยู่ไหนบ้างวะ
มาผมเดิน
บ้านกูชิดตัวหนึ่งนะเว้ยไม่รู้ว่าน็อกไปยัง
เฮ้ยกูเจอแล้ว บ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้า
Enemies ahead!
มาผมเดินต่อผมเดินต่อ
เข้าหัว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 
เข้าหัวอีกแล้ว
สวย
หมด
เออจบหมดละ โคตรเยอะ
ลาก่อนครับพี่มาเฟียขอบคุณที่ร่วมรบกับเรา
โอ้ได้กันคุณ โอ้ได้กัน
โอ้หาทางจะช่วยแล้วไม่ได้จริง
เจอคีรีปอมงูพิษเนี่ยเอาไปเก็บเลยนะ
โคตรเยอะ
เชี่ย
คิริฟอป
มาลงเข้าไปคนขีด ตัวเกรียนเลยตัวเนี้ย
ใช่เหรอ แก๊งเขาหรือว่าแคลิป๊อป
เออแม่ง แก๊งไคลี่ป๊อปเลยแม่บ้านเลย
นี่ป๊อปนี่แหละกูขึ้นไปปิดเองไอ้เหี้ยบ้านอ่ะ
เหรอ
งูพิษไอ้เหี้ยจะลงมาลากเราไม่ดิน
แบบจัด
ป๊อปมันจะลงมาลากเรา
แม่งเจอแม่บ้านลงยัดไอ้เหี้ยเอ้ย
เกรียนที่หาย
แล้วมาลงในโพชิงกิกันวะ
เทียนจริง เออ
กูเหลือเชื่อ
นุ่นไปสั่งสอนลูกพี่ด้วยนะว่ากระโดดเท้ามันกี่เขาอะต้องให้เอาจริง รออะไรนะ
รออะไรล่ะครับ
รออะไรถามว่าได้
ยังจะถามอีกนะ
เกาะหนึ่ง
ดีกว่าสกายพี
มอนไปได้
เอาได้ใช้โอ้ผมว่าใช้ได้เลย
ขอบคุณดาว50ดวงด้วยนะครับ
ไม่ผมจะใช้แข่งนะมีสิทธิ์ดีมาก
โคตรมันนะถ้าใช้ MVP แข่งแบบนี้
ตั้งแต่เราไม่ไป UMP แม่ง
ใช่
UMP แม่งมา UMP แม่งแบบดีจัดอ่ะแล้วมีอะไรมากผมได้มงคล
ให้ช่วยมองรถหน่อยดิเผื่อมีรถอยู่
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
พิงขอบวงอ่ะได้พี่รีเซ็ตป่ะ
มันขับไปนู่นละ
เขาไปยาวอ่ะ
ไปบ้านนู่นละเออ
ความยาวไปก่อนก็ได้
กูต้องการแบบกอดสองเอ้ยมียานะข้างในนะ เป็นโฟด้วย
พี่ตินยิงพี่ป๊อปเจอดีแน่ โอ้โหแม่งลงมาทับผมผมยังต้องเจอดีอีกเหรอ
เราไปเขาอะยิงเราก่อน
คือผมบอกเลยว่าถ้าพี่ล้มก็คือพี่ไปแน่ผมบอกเลยโถเอามาลากอ่ะ
เออ
มา
จะซัดผมอยู่อย่างนั้น
อยากแข่ง FPP เลยว่ะเฮียไม่น่าเล่นเลย
มาละมาละเอาน้ำมันมาแล้วด้วย
โอ้ไอ้เหี้ยคือได้ฟิวอะกูบอกแล้ว
โคตรมันอ่ะมันแบบวิ่งชาร์จแบบเมื่อกี้ถ้าเป็น PVP คือเรามีสิทธิ์แพ้เลยแบบโดนวิวอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ FPP คือแม่งไม่ใช่อ่ะคือแบบวิ่งแรกได้เลยอ่ะ
วัดคมน้องๆ
คือมันไม่มีแบบได้เปรียบเสียเปรียบ
เมียมกวนตีละนั้นอ่ะ ตบดิตบดิตบโชว์ดิ เฮ้ยมีรถอยู่คันหนึ่งพาไปเอาหน่อย
เลยสัตว์ ไอ้ตรงนี้เอ้ยรถสกินป่าวะ
ไม่รถเดิมปะ
ไปเดี๋ยวรถดีกัน
ไอ้ดีลงเอานะ
รู้เวลาออกมาไหม
มันได้ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อก็ได้
ว่าอัน
ก็ได้
ฟ้าที่เป็นบ้านแดงมันรับง่ายป่าวะ
บ้านนี้ไม่ดีนะเว้ยบ้านมาฟ้าเนี่ยถ้าเป็น FPP อ่ะ
โดนชนง่ายอ่ะ
เออมึงไอ้เหี้ยเหมือนจะมีรถแล้วว่ะฟาร์มเหมือนจะมีคนแล้วกูเข้านี่ก่อนใช่
เฮ้ยมีคนเข้ามีคนเข้า
อ๋อเลี้ยวเลย บ้านนี้ไม่มีดิฮะต้องเตือน
ให้บ้านกูไม่มีแต่กูเอารถมาทำบังเกอร์ด้วย
ไม่เหลืองนี่เหลือง
หรือว่าเหลืองเหลืองมัน
ก็ผมเอารถเข้าบ้านเดี๋ยวรถแตก
เหลืองเกอร์อะ ไม่มีมันเข้าโกดังกับบ้านฟาร์ม
กักได้นะไอ้ถ้าไอ้บ้านนี้ก็ไม่มีตินกักได้นะบ้านระเบียงนั้นนะ
เดี๋ยวกางเองเดี๋ยวไปกางเองก็
แต่ได้แค่คนเดียวนะเพราะว่ามันยิงรับได้
เดี๋ยวกูไปกางเอง สบายสบาย
แต่บ้านนี้มันต้องสองคนไม่งั้นช่วยกันลำบากเดี๋ยวเอารถเตรียมหนีก่อน ตินเอารถไปดิตินเอารถไปดิติน
เฮ้ย
ใครยิง
อันหนึ่ง แถวฟาร์มเนี่ย
เอารถไปเอารถไป
ฉลามมีนะ
อ่า
เฮ้ยยังไม่แฟน
นี่กูออกไปการหลังด้านนอกเลยนะ
เออไปนิ่งวะ
แม่งมองไม่เห็น เหี้ยเดี๋ยวโดนชน
บ้านฉลามมีคน
เฮ้ยตรงไหนยิงกูไม่รู้อ่ะ
บ้านฉลามบ้านฉลาม
ฉลาม
แล้วมันยิงกูได้ไงว่าฉลามเนี่ย
กูก็ไม่รู้มันจะยิง
กระสุนมันเฉียวปะ
ไม่มันเอามือออกมาเดี๋ยวถ้า มันยิงได้เดี๋ยว เดินปิดขนาด
ยิงไกลๆมันไม่โดดเลย ได้
น็อก
ฉลามอ่ะพี่
เออหลังคาสูงเลยหลังคาฟ้าเลย
อ๋องั้นน่าจะยิงได้อยู่
ชัวร์แล้วมาร์คฟ้านี่ไม่มีคน
หลังเราเงียบกริบเลยว่ะ
ไม่ชัวร์นะที่ตินบอกมีอ่ะ นี่เห็นแค่แบบโผล่มาแวบเดียว
มีรถจอดอยู่ตีนเห็นแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วชัวร์ละนี่เห็นแล้ว
กราฟเหรอ ว่าหลังเราเคลียร์ว่ะ
ใช่หลังเราน่าจะเคลียร์ วงเรา
โอ้โหรอเลยเดี๋ยวกูรับฉลามให้ก่อน
เฮ้ยฉลามว่ะ เดี๋ยวคุณต้องผมต้องรับเพิ่ม ฉลามว่ะ
เออหลังคา
ไอ้ mark ฟ้ากูเห็นแค่ตัวเดียวนะ
เฮ้ยมันมีรถมาว่ะพี่
เฮ้ย
อ๋อ mark ฟ้าย้ายโยกออกไปแล้วเข้า
มี buggy
mark ฟ้าได้นะ
buggy กลับไปหามึงเอิญ
แล้วมอไซค์
ฮัลโหลตินเข้า mark ฟ้าได้ mark ฟ้าโยกออกไปแล้ว
ตรงไหนนะดิ
mark ฟ้า mark ฟ้าโยกออกไปแล้ว
เข้ามาฟ้า
เข้า mark ฟ้าได้กลางวงเลย
กูไปกูเข้าก่อน
โอเค
กลางเองปล่อยนะเอิญ
ผมกลับ เรายิง
เขาถ้าไปมันดีกว่าบ้านนี้มันรับสองคนมันโดนได้ง่าย
mark เหลืองเราได้
ไปไหนแล้ววะน้อง
ไอ้นี่แล้วถ้าเราออกได้ก็ออกเลย mark เหลืองอะไรจะมา
ไม่ให้ตินเข้าไปก่อนเราครบก่อน มันออกไปแล้วมันคนเดียวขับรถจี๊ปออกไปใช่ป่ะที่ตินเห็นนะ
เราเอาไปแล้ว
ใช่
mark เหลืองมา
กลับไป regroup มาบ้านกูฟรีนะ
สัตว์กูอยากไปสัตว์แม่งมากเลยเหี้ย
ใจเย็นวัยรุ่นเลือดร้อนอ่ะ
ไม่กระสุนกูจะหมดไอ้ด้านหลังมี โอ้ยเหี้ยรถพังแล้วว่ะ
เราเอารถทำบังเกอร์เลยก็ได้
ไม่ปล่อยรถเลยดิเหลือรถติน
ดูหลังให้อยู่ทางเรามายังไม่เห็นใครเข้านะ แต่ได้หลังให้เดี๋ยวเขาช่วย
ตรงนี้สี่คนว่ะ ตรงที่กู mark สี่คน
อีทเลยเฮียกลับบ้านเก่าด่วน เล่นง่ายสุดแล้วว่า
เฮ้ยวงออกไอ้นี่
กลับบ้านเก่าดีกว่าว่ะเล่นง่ายที่สุดจริงจังเลย
ไปนึงไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว Come on come on come on let's go ไปไปเอ้ยเอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เชี่ย
ไป เร็วเลยเหรอ
ไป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 
ไป
แต่ว่าต้องเช็คที่บังเกิดใหม่ไหมดิ
เฮ้ยวงกลับไปทางที่เดิมอ่ะ
พี่มึงบอก
เอ้ยฟังถ้าเราเล่นมาฟ้าเราจะไม่เจอใครเลยนะเว้ยถ้า
ต้องปิดขอบใหม่
หรือจะเนียนอยู่ในพวกเท่าไหร่
เราเล่นขอบด้วยมาฟ้า
ไม่ตอนแรกมันมีตี้ไปอย่าเพิ่งไป
มึงไปเล่นบนหัวกูเล่นป้อมเห็ดอยู่
กูไม่ชัวร์
ตอนแรกมันมีคนไป
โอเคโอเค
ที่มันอ้อม buggy ที่กูยิงไงมันขับไปแถวนั้นระวังก่อนต้องเช็คก่อนถ้ามันไม่มีก็ไปได้
กูเช็คป้อมเห็ดให้รอ
เฮ้ยมี มี มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงเนินมันอยู่ตรงเนินนี้เลย
ตรงไหน
อยู่ตรงเนินเนี่ยปักไอ้รถจิ๊บเนี่ยเห็นปะ
เอาเห็นแล้วฆ่าได้ปะ
ตรงมาก็ ไม่ได้ไม่ได้
กูเห็นเพื่อนมาแล้ว
ค่า ถ้ามึงจะฆ่าต้องอ้อมซ้ายว่ะแต่ว่าทางเราคนเข้ามาเยอะแน่มึงจะเอาปะล่ะถ้าเอาเคลียร์ได้ก็เล่น
เอาหลัง
กูบอกให้ตรงเนี้ยโล่ง
ง่ายเลย ฮะ เอาไหมตีนถ้าเอาเคลียร์ได้ก็คือโล่งเลยนะด้านหลังอะ มาเอิญมา
มึงขับรถไปจอดในนี้ได้ปะ
จัดไปจัดไปจัดไป
เดี๋ยวกูเดินมา
ไม่กูวิ่งมาแล้วอะ
นี่รถมาจอดนะ
กูวิ่งมาแล้วเอิญ
เอาเหี้ยกูเอารถเอง
กูหามันไม่เจอมันจอดตรง
แต่ต้องรีบเคลียร์เว้ยไม่งั้นหลังเราชิดเราแหก
อ๋อ
นี่ตรงไหนจอดได้บ้างวะติ๊กให้กูหน่อยดิ
ใช่กูกินน้ำก่อน ด้านหน้าเนิน
น็อกหนึ่ง
ตรงไหนพี่ดิน
เอิญมึงมาหลังเลยก็ได้มึงมาจอดตรงนี้เลยเอิญ
หน้าเดิน เฮ้ยเฮียมีคนมาชนป้อมเห็ดกู
หายแล้วออกเลยก็ได้
ไม่ได้ละ ป้อมเห็ดว่างนะ
อ๋อกูเจอแล้วอยู่หน้ากูตัวหนึ่งดิ
เข้าใจตินตอนนึงขอเล่นก่อน
เพราะมัน
ล็อกอีกหนึ่ง
ไอ้นี่หลังเข้าเหี้ย นี่กูต้องยัดว่ะ
ล็อกอีกหนึ่ง หลังมาเอิญ
ใช่ใช่
ล็อกอีกหนึ่ง
นี่เดี๋ยวกูไปชนนะ
เออ
กูจะไปชนเสานะ
ข้างหน้ามีตัวเดียวเอิญ
หน้าไหน
หน้ากูปะ
เอิญห้องน้ำตอนแรกกูเห็นห้องน้ำ
เฮ้ยหน้าเรา
ใช่
ระวังหลังเข้า
หน้ากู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  ตาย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 
ระวังหลังเข้านะบ้านเก่าเรามีคนมา
เออ
ป้อมเห็ดว่ะยังไงก็ต้องป้อมเห็ด มึงชนได้เลย
มีคนว่าป้อมเห็น
ตอนที่กูออกมายังไม่มีเว้ย
มันจะเป็นเป้านะจิน
ไม่แต่เราต้องค้ำเว้ยดิถ้าเราไม่ค้ำคนหนึ่งเราก็จะไม่มีพื้นที่เล่นแล้วเพราะตรงระหว่างนี้โล่งหมดเลย
อ่ะ
ห้องน้ำจะน็อกห้องน้ำมีคนเดียว
รอเดี๋ยวตินดูให้แป๊บนึง
ชัวร์นะรอก่อน ไปดูขวาให้ก่อน
เดี๋ยวดูให้
เล่นขวาให้ก่อน
โอเคป้อมเห็ด
ว่างปะ
ว่างดิไม่มีคน
กูโมงเนินนี้ก่อนนะ ทิมตามได้ปะ ค่อยเข้ามาทิมตามได้ปะจะเข้าไปคนเดียวให้ก่อน
เนี่ย
แต่ติ๊กป้อมเห็นนั่นไหนวะพี่ติ๊กตาม
ร้อยหนึ่งดิ
โดนพร้อมผมพี่ติ๊ก
เฮียกระสุนหมดว่ะแป๊บนึง
ตายเออตาย
หมดปะ
หม
สวยสวยสวย
ด
ขวาผมมีพี่ติน
โอ้เหลือเชื่อไอ้เหี้ยกระสุนหมดว่ะติน
ติ๊กนี้มีพี่ติน กำลังจะขับรถ ระวัง
กูขอให้เออเล่นไปเล่นไปมึงยิงฟรีแถวนั้นนะ
มีกระสุนปะตินขอหน่อยดิ
มีตัวใกล้ นอนเนี่ยอยู่หลัง
ไป
เอ๊ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีเอากระสุนเลยสุนเขียวอ่ะ
Thank you thank you ใช่ใช่
ดับไปละ
เฮ้ยตรงห้องน้ำเก่าเราอ่ะมันจะมีคนอยู่นะพี่
ยุงนี่เอิญนี่นี่เอิญ
เหลือ3คนเอิญ
นี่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  mark ส้ม mark ส้ม mark ส้มที่กูเห็นมี mark ส้ม
เดี๋ยวแป๊บนึงขึ้นชั้นสองก่อน
smoke อยู่
สวย เอ็นดีวิ่งดีเล่นขวา
อยู่หินนั้นสองตัว
นี่เจอแล้ว
อยู่หินน้องสองตัวซ้ายตัวหนึ่งผมต้องเดินว่ะ
Enemies ahead!
เฮ้ยเอิญมึงไม่จำเป็นต้องเดินพวกกูเดินได้นะเว้ย
เดี๋ยวกูฉีกซ้ายไปเล่นริมวงไกลๆเลยกูเห็นคนสมองแล้ว
โดน หนึ่งในสโมองน้องหนึ่ง
จะน็อกจะน็อก
น้อยหนึ่งน็อกสองแล้ว
ตรงไหนพี่
Enemies ahead!
ปิดสองปิดสอง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตรงไหนรู้ปะ
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ กูเนตได้8 อัน
อ๋อ
โดนโดนโดนหน้ารถหน้ารถ
หมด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 
สวย
เชี่ย
เหี้ยโคตรเดือด FPP อ่ะ
เดือดจริง
ยิงไอ้โคตรมันไอ้เหี้ยไอ้นี่ยิงไป14อ่ะ
<laughs> เหลืออีกตัวหนึ่ง